พักตอบคอมเมนต์หน่อยค่ะ มีคอมเมนต์เข้ามาก็เลยอยากคุยนะคะ ก็คือคอมเมนต์ ประมาณว่า เอ่อถักได้แล้วหัดถักตามป้าเนี่ยถักได้แล้วแต่ไม่รู้จะไปขายที่ไหน แล้วก็มีบางคนนะคะที่แบบทักมาแล้วบอกถ่ายรูปที่ตัวเองถักมา ก็ถักตามป้านี่แหละ ถ่ายรูปมาแล้วก็ป้าคะช่วยโพสต์ขายให้หน่อยอะไรประมาณเนี้ย ป้าก็บอกว่าถ้าป้าโพสต์มันก็เป็นช่องของป้าลูกค้าก็เป็นของป้าอะไรอย่างเงี้ย ป้าอยากให้เขาน่ะโตเองมีลูกค้าเองทำได้เองอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกให้เขาโพสต์บ่อยๆโพสต์บ่อยๆ เดี๋ยวนี้เขาก็ ขายได้เรียบร้อยแล้วก็คือเดือนนึงก็โทรมาเอ่อไลน์มาสั่งสั่งไหมอืมเขาจะเป็นสายถักหมวกพระ อันนั้นน่ะ จะเป็นสายถักหมวกพระ สั่งไหมทีละยี่สิบสามสิบก็คือเขาได้ลูกค้าแล้วแหละ ก็คือมันต้องอย่างนี้แหละทุกคน แล้ว เอ่อแฟนคลับป้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบแก่ๆแล้วอ่ะ ป้าก็จะจะห้าสิบห้าห้าสิบหกแล้วนะทุกคน <laughs> สิอยู่ให้ฮอดฮอดได้รับเงินรัฐบาลนี่มันสิอยู่ฮอดบ่ <laughs> อย่างถักกระเป๋านี่ใช่ไหม เออ แล้วที่เขาถามมาป้าก็ตอบไปว่าโพสต์บ่อยๆค่ะ โพสต์บ่อยๆค่ะ เดี๋ยวก็ได้ขาย ทีนี้ป้าก็นึกเอะใจ เพราะว่ามีหลายคนแล้ว ป้าก็จะตอบแต่ว่าโพสต์บ่อยๆค่ะ เดี๋ยวก็ได้ขาย ทีนี้ป้าก็เลยเออลองกดเข้าไปดู ไปดูโปรไฟล์เขาปรากฏว่าเขาตั้งเป็นส่วนตัว ถ้าตั้งเป็นส่วนตัวเราโพสต์อะไรไปมันจะไม่มีใครเห็นนะทุกคน เราต้องไปเปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพนะคะ แล้วก็ เล่น Facebook ให้มันเหมือนกับเล่นเอาชีวิตประจำวันทำให้เป็นรายได้อะทุกคนเหมือนที่เขาเล่นๆกันเนี่ย สวัสดียามเช้า กินอาหารเช้า วันนี้ทำอาหารเช้าแล้วจะใส่บาตรมีอะไรบ้าง วันนี้พอถ่ายรูปเสร็จก็ เอ่อ อะไรนะ เขียน แฮชแท็กข้างบน ใส่บาตรพระแล้วถ่ายถ่ายรูปแล้วลงได้อะไรประมาณนี้แหละ <laughs> ป้าน่ะเป็นคนขี้เกียจเขียนแฮชแท็กมากเลยนะทุกคน แฮชแท็กเดียวเลย ถ้าเกิดว่าเป็นแมวก็แฮชแท็กแมวเลย ถ้าเป็นกระเป๋าก็แฮชแท็กถักโครเชต์ไปเลย แล้วก็ อะไรนิดหน่อย แล้วป้าไปดูคลิปเวลาเลื่อนไปก็จะเจอคลิปคนอื่นมา ก็ดูให้เขาก็กดไลค์ไป ก็ แฮชแท็กเขาน่ะสามบรรทัดทุกคน <laughs> เราก็มานั่งนึกอะไรเขียนได้ไงวะแฮชแท็กสามบรรทัดทำไมเราขี้เกียจจังวะเราแฮชแท็กเดียวอย่างเดียวเลยจบ <laughs> ก็ประมาณนี้ ทีนี้ที่อยากจะที่อยากจะให้ทำนะคะก็คือเราไปเปลี่ยน Facebook ซะเป็นโหมดมืออาชีพนะคะ แต่ว่าป้าน่ะ อยากจะแนะนำให้มันแบบละเอียดเลยนะ แต่ป้าไม่ใช่สายให้ความรู้ไง ป้าเป็นสายถักสายสอนถักไม่ใช่สายสอนทำเงินออนไลน์นะคะ เราต้องไปหาครูโดยตรงนะคะ ครูสายตรงเขาแล้วหาที่ไหนก็หาใน Facebook นั่นแหละหาออนไลน์นั่นแหละนะคะ ก็ไปพิมพ์ตรง แว่นขยายน่ะ พิมพ์ไปถามเขาว่า เอ่อ โพสต์ โพสต์ขายของทำยังไง หาเงินจาก Facebook ทำยังไง อะไรอย่างเงี้ย วิธีหาเงินออนไลน์ เขาก็จะมีเด้งขึ้นมาเยอะแยะเลย มีผู้รู้กูรูเยอะแยะเลยค่ะ ที่จะสอนให้เราหาเงินออนไลน์ เพราะว่าแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มมันสามารถหาเงินได้นะทุกคน แต่ว่าเท่าที่ป้าทำมานะ มี มี YouTube แล้วก็มี TikTok แล้วก็มี Face Face เนี่ยง่าย ง่ายสุดนะคะ ง่ายที่สุด เอ่อ YouTube นี่ยากที่สุด แล้วก็ TikTok นี่ก็กลางๆ TikTok กลางๆ แต่ว่า ก็คือยากน้อยกว่า Facebook อ่ะ เออ ยากน้อยกว่า YouTube อ่ะ <laughs> พูดเองงงเอง <laughs> นั่นแหละ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนอื่นเลย Facebook ส่วนตัวเนี่ยต้องไปเปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพก่อน วิธีเปลี่ยนก็นั่นแหละ เดี๋ยวกูรูเขาจะบอกเองนะคะ กูรูเขาก็จะทำให้ดูเลยว่านี่นะ คุณก่อนอื่นคุณต้องไปเปลี่ยน Facebook เป็นโหมดมืออาชีพก่อนนะ กดไปตรงนี้ตรงนี้ แล้วคุณก็ไปตั้งโปรไฟล์ของคุณนะ ตั้งว่าคุณจะทำช่องเกี่ยวกับอะไร อ่า ก็ถ้าจะถักเป็นสายถักหมวกอย่างนี้ใช่ไหมที่ไปหัดถักหมวก หมวกน่ารักน่ารักสนใจทักได้นะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็แล้วก็ถ่ายรูปเขาก็จะบอกว่าต้องลงคลิปเรียววันละครั้ง วันละกี่คลิปอะไรอย่างนี้ ลงตรงนี้ตรงช่องนี้ ลงเป็นวิดีโอช่องนี้ต้องลงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกเรา แล้วก็เขียนแฮชแท็ก แล้วก็ต้องไป เอ่อ ใส่ชื่อใส่อะไรใส่บัญชีอะไรของนั่นแหละ พอมันพอพอมันเริ่มมีรายได้ จะต้องมีรายได้ มันก็จะมีขั้นต่อไปขั้นต่อไปที่เราต้องไปเรียนรู้ แล้วก็ไปกดตามเขานั่นแหละ ฟังก่อนแล้วก็ทำตามเขาไป อันเนี้ยต้องสายกูรูเขาสอนนะคะ เพราะว่าป้าก็ไปกดกดตามเขาไป พอเราทำเสร็จก็ลืมทันทีเลย <laughs> ไม่สามารถจำมาสอนใครได้ <laughs> ลืมโดยทันที เพราะว่าเราเป็นสายถักไง นั่นแหละ ก็ลองไปทำแบบนี้ดูก่อนนะคะ คือมันต้องเปลี่ยนนะ ป้าก็เข้าใจนะ ว่าเราอายุมากแล้ว แต่ว่าโลกมันมาทางนี้อ่ะ โลกมันเปลี่ยน จริงๆป้าว่ามันง่ายขึ้นนะ สมัยก่อนเนี่ย ตอนป้าจะขายอะไรสักอย่างอะ ป้าต้องไป ต้องไปส่งเขาที่ตลาด ต้องเอาของไปส่งให้เขา แล้วเราก็จะส่ง เราก็จะขายได้ราคาถูกมากๆอ่ะ เออ ต้องเหลือกำไรให้เขาไง เพราะเขาต้องมีค่าเช่าแผงอะไรเงี้ย แล้วถ้าเรา แล้วที่บ้านป้าก็ห้อยขายด้วย ซึ่งมันกว่าจะเจอลูกค้ามันยากมาก แต่เดี๋ยวนี้นะ คือถ้าเราติดแฮชแท็กดีๆนะคะ แล้วก็เขาจะมี เอ ไอ นำส่งให้ เราทำอะไร เราก็ติดแฮชแท็กไปเลย แล้ว เอ ไอ อ่ะเขาก็จะเออ ถ้าเราสมมุติว่าเราถ่ายเนี่ยถักหมวกสนใจทักได้นะคะ เขาก็จะส่งไปให้ลูกค้าที่ชอบซื้อหมวกชอบดูหมวกอะไรอย่างนี้แหละ มันจะเร็ว มัน มัน มันสะดวกสบายขึ้นนะคะ ลองทำดูนะคะ ลองทำดูค่ะ